สวัสดีค่ะพลอย BE TU ค่ะ BE TU ก็คือคณะเศรษฐศาสตร์หลักสูตรนานาชาติของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ รู้สึกว่า BE แบบเป็นคณะที่แบบเรียนสนุกมาก EBA CU กับ BE TU ต่างกันยังไง BE TU ก็คือคณะเศรษฐศาสตร์หลักสูตรนานาชาติของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เรียนที่ท่าพระจันทร์ค่ะ ภาคไทยกับภาคอินเตอร์ก็คือเนื้อหาทั่วไปจะเหมือนกันแต่ว่าแค่พอเป็น BE ก็จะเรียนเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ถ้าเป็นภาคไทยก็คือเรียนภาษาไทยแต่ว่าอยู่รังสิตโดยเนื้อหาแบบทั่วไปหลักๆที่จะได้เรียนก็จะมีพวก macro micro ก็คือเป็นแบบ basic ของ econ แล้วก็มีเรียน math ค่ะ ปีหนึ่งปีสองก็จะยังมีวิชาบังคับอยู่แต่ว่าส่วนใหญ่พอปีสามก็จะสามารถเลือกลงวิชาตามความสนใจได้แล้ว คือพลอยรู้สึกว่าพลอยชอบที่เหมือน BE ปูพื้นฐานใหม่ให้ทุกคนเท่ากันหมด เพื่อที่เราจะแบบเอาไป adapt กับวิชาที่แบบเราเรียนตามความสนใจได้ แล้วก็เขาค่อนข้างสอนเนื้อหาให้ลึก สมมติว่าแบบราคาสินค้าแบบประกาศขึ้นอย่างเงี้ยคือในหัวพลอยคิดเลยว่ามาจากอะไรบางทีเราแบบมองสินค้าเนี่ยเรารู้เลยว่าแบบมันคือสินค้าอะไร รู้สึกว่า BE แบบเป็นคณะที่แบบเรียนสนุกมาก เพราะว่าวิชาต่างๆ คือแบบคือไม่ยากแน่นอนถ้าแบบพยายามเราก็แบบเต็มที่กับมันอะไรเงี้ยคือทุกคนทำได้แน่นอนแล้วแบบ BE ก็มีแบบกิจกรรมมากมายสาย entertain ก็แบบ BE Drama BE Olympic อะไรเงี้ยก็แบบเล่นกีฬาแสดงละครก็แบบมีหมดเลย
ว่าจะไปเรียนแต่งหน้านั่งสมาธิดำน้ำปลูกปะการังทำอาหารนวดสปาปลูก
ถ้าแบบจริงจังหน่อยแบบ Case Club Investment Club อะไรเงี้ยก็คือเสริมความรู้รอบตัวให้แบบมากกว่าที่เรียนในห้องแน่นอน EBA CU กับ BE TU ต่างกันยังไงสำหรับ EBA CU นะคะ เหมือนตอนเทอมแรกจะได้เรียนเป็นแบบ Principle of Economics ก่อนก็คือเหมือนจะเรียนเป็นแบบ Basic Econ ก่อนส่วนของ BE ก็จะตะลุยเป็นเนื้อหาแบบ Macro Micro ไปเลย ก็คืออาจจะมีความแบบยากกว่านิดนึง แต่ว่าสุดท้ายแล้วแบบเนื้อหาส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้แบบต่างกันมากพอเข้าไปแล้วเพราะว่าบางเนื้อหาบางวิชามันก็จะอยู่แบบมันก็จะซ่อนอยู่ในวิชาต่างๆ ที่แบบต้องเรียนในคณะอยู่ดี แล้วสำหรับอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ก็คือ Bachelor ที่จบมาจะมีความต่างกันโดยที่ BE จะเป็น Bachelor of Economics EBA จะเป็น Bachelor of Art in Economics ค่ะ ถ้าเกิดว่าน้องๆคนไหนที่สนใจอยากเข้า BE นะคะ คะแนนที่ต้องเตรียมก็คือคะแนน Math เป็นภาษาอังกฤษอย่างพลอยพลอยใช้ เอส เอ ที Math แล้วก็ส่วนคะแนนภาษาอังกฤษก็คือน้องสามารถเลือกใช้ได้เลย IELTS TU GET เอส เอ ที แต่ว่าส่วนตัวพลอยก็คือยื่น เอส เอ ที กับ TU GET ค่ะสาเหตุที่เลือกเป็น เอส เอ ที นะคะ เพราะว่าคือพอเป็น BE เหมือนแบบ เอส เอ ที Math มันต้องใช้อยู่แล้วพลอยก็เลยสอบ verbal คู่กับ Math ไปเลย แต่ว่าพอเหมือนแบบพลอยได้คะแนน Math ที่พอใจแล้วพลอยก็เลยเลือกมาทำ TU GET มากกว่า เพราะว่าส่วนตัวรู้สึกว่า TU GET จะแบบเหมาะกับแบบเด็กไทยมากกว่า เพราะว่าข้อสอบมันค่อนข้างเป็นในแนวแบบ grammar หรือว่าแบบเป็นข้อสอบที่แบบเราคุ้นเคยอยู่แล้วทำให้คะแนน TU GET มันแบบดึงขึ้นง่ายกว่า ส่วนตัวก็เลยรู้สึกว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือแนะนำเป็น TU GET ส่วนเลขก็แนะนำเป็น เอส เอ ที Math ค่ะ ก็สำหรับ BE นะคะ พอคะแนนเลขกับคะแนนภาษาอังกฤษน้องๆผ่านแล้วน้องๆก็จะได้ไปสัมภาษณ์ส่วนของการสัมภาษณ์สำหรับส่วนตัวพลอยรู้สึกว่า BE ค่อนข้างสัมภาษณ์แบบว่าชิลนิดนึงเหมือนแบบคือกรรมการค่อนข้างใจดี แล้วก็อย่างส่วนตัวพลอยอ่ะคือได้คำถามที่แบบเกี่ยวกับตัวเอง แต่ว่า มันก็จะมีtrick ทำยังไงให้เขาแบบถามเรื่องตัวเองหรือว่า basic econ ที่แบบควรจะรู้ไว้ เพราะว่าบางคนก็โดนถามแบบ econ เหมือนกันนี้ก็สำหรับพลอยส่วนตัวก็รู้สึกว่าการเรียนสัมภาษณ์ก็สำคัญเพื่อที่จะแบบเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเอง ซึ่งพลอยนะคะได้มีการเรียนติวที่TUTORRUS มา แล้วพลอยก็รู้สึกว่าทำให้พลอยมั่นใจขึ้นเยอะมาก แล้วก็ตอนไปสัมภาษณ์คือแบบไม่ไม่โลกเลย รู้สึกว่าคำถามส่วนใหญ่ที่กรรมการถามก็คือเป็นคำถามที่แบบเตรียมมาอยู่แล้วทำให้แบบมั่นใจในการตอบขึ้นมากๆสำหรับใครที่สนใจอยากเรียนนะคะพลอยก็แนะนำที่TUTORRUS เลยค่ะ น้องๆคนไหนที่สนใจเศรษฐศาสตร์นะคะ ขอให้น้องๆติดตามที่หวังเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น CU หรือว่า TU แล้วเจอกันค่ะ